ขอต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงกระต่ายเงาจันทร์ ช่องของคนหลงใหลความเผ็ดร้อนในจินตนาการจากตัวหนังสือ ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ถ้าไม่อยากพลาดนิยายฮอตๆของช่องเรานะคะ ถึงยาหยียอดรัก ในตอนที่เขียนเรื่องนี้คือเดือนพฤศจิกายน จะเข้าเดือนธันวาคมปี 2566 และกำลังก้าวสู่ปี 2567 ก่อนอื่นจินขออวยพรให้นักอ่านที่รักของจินมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมหวังตลอดปีตลอดไปนะคะ สำหรับเรื่องนี้บอกเลยว่าอย่าคาดหวังนะคะว่าจะมีปมให้สืบค้น มีดราม่าให้ตับพัง หรือมีนางร้ายมาให้ด่า เพราะทางเรื่องตัวร้ายคือพระเอกของเรา คุณคินเป็นเรื่องราวเบาสมอง เป็นเรื่องราวน่ารักที่จินอยากมอบให้กับทุกคนที่เหนื่อยสมองกับทั้งปีที่ผ่านมา เรื่องนี้ถือเป็นนิยายเบาๆแบบเต็มเรื่อง เรื่องแรกของจิน อย่างไรฝากยาหยีเอ็นดูด้วยนะคะ ที่สำคัญเรื่องนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์ Sugar Daddy พ่อทูนหัว ซึ่งจินได้รับเกียรติให้เขียนร่วมกับนักเขียนรุ่นพี่อีกสองท่าน ซึ่งประกอบด้วย เรื่องคุณตริน เขียนโดยนักเขียนพรประพัฒน์เรื่องคุณวิน เขียนโดยนักเขียนดาการดา สามารถไปตามอ่านกันได้นะคะ และสามารถแยกอ่านได้ จะอ่านเล่มไหนก่อนก็ได้ค่ะ เขียนเพราะรัก อ่านและฟังให้สนุกนะคะ รักค่ะ กระต่ายเงาจันทร์ มันไม่สำคัญเลยว่าผู้ชายหรือผู้หญิงจะสมบูรณ์แบบตราบใดที่เขาทั้งคู่สมบูรณ์แบบซึ่งกันและกัน คุณรู้ไหมคะ ว่าคุณคือผู้ชายที่ไร้ที่ติ ถ้าบอกไม่รู้เนี่ย พวกคุณคงด่าผมว่าตอแหลละ ผมได้ยินไอ้คำพวกนี้มาตั้งแต่ฟังภาษาคนออก ตอนเด็ก น้องคินน่ารักมากเลยลูก มาขอป้าหอมหน่อยสิลูก พอผมโตมาหน่อย รุ่นพี่ที่ชื่อคินน่ะ เท่มากเลย อยากรู้จักจังเลยอะทำไงดี ส่วนตอนนี้ก็ จบดินเนอร์แล้ว เราจะไปต่อที่ไหนกันดีคะ คุณคิดว่าผู้ชายที่ไร้ที่ติ ควรเรื่องมากไหมล่ะ ใช่ ผมเป็นอย่างนั้นแหละ และเลือกมากชนิดที่ไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนที่ไร้ที่ติสักคน ไม่เคยเลยจริงๆ คุณคินตอนที่1 แบ็กการ์ดถูกวางลงบนถาดสีทองที่มีบิลอาหารร่วม 30,000 บาท บริกรในชุดเสื้อกั๊กและกางเกงดำผูกหูกระต่ายนอบน้อมรับแล้วหายไปเพียงครู่ก่อนจะนำบัตรกลับมาคืน ธนบัตรสีเทา3ใบวางลงหลังหยิบบัตรเก็บ ตาแก่งคมนิ่งยังจับอยู่ที่หญิงสาวตรงหน้าเธอยิ้มและหยิบช่อผมเก็บหลังใบหูที่เริ่มแดง หยิบแก้วไวน์ขาวขึ้นจิบแก้อาการเก้อเขินรอยลิปสติกสีแดงจางๆติดอยู่บนขอบแก้ว เอาแต่มองแบบเนี้ยคนโดนมองเนี่ยเขินนะคะ เขาก็ตกมุมปากและยังมองอยู่เช่นนั้น คุณคินยังไม่ตอบคำถามแหวนเลยนะคะ คนพูดวางใบหน้าลงบนมือที่ชันศอกกับโต๊ะ ดวงตากลมแบ๊วส่งไปหาอีกฝ่าย เราจะไปต่อที่ไหนกันดี ต่อในความหมายของเธอคงไม่ต้องให้คิดนาน อยู่ที่คนตอบจะแกล้งโง่หรือไม่ คุณแหวนยังไม่อิ่มหรอครับ อิ่มแล้วค่ะ แต่เห็นว่านี่แค่3 ทุ่มเอง ราตรียังอีกยาวนานและความสนุกยามค่ำคืนมีให้ทำอีกมาก ปกตินอนดึกเหรอครับ ทำนองนั้นค่ะ ถึงว่าอะไรคะ เธอชักหน้าสงสัยถาม เขายิ้ม หันมองวิวเมืองบนดาดฟ้าจากตึกหรูที่สูงที่สุดของเมืองไทย ซึ่งตนกำลังนั่งอยู่ กลับกันดีกว่าครับ ผมอยากให้คุณแหวนได้พักผ่อน ชายหนุ่มลุกยืนกระชับเสื้อนอก หญิงสาวยังงงเด้งตัวตาม แต่แหวน เชิญครับ สุภาพบุรุษผายมือเชิญให้หญิงสาวเดินนำไป หล่อนจำต้องกัดฟันเก็บอาการแล้วหมุนตัวเดินไปยังกล่องลิฟต์ที่เปิดออกรออยู่ จบสิ้นดินเนอร์แสนอร่อยด้วยรอยยิ้มและคำลาเพียงแค่ โชคดีนะครับคุณแหวน รีบนอนนะครับ ดึกแล้ว หลังส่งสาวสวยถึงบ้านโดยไม่แยแสอารมณ์หงุดหงิดเล็กๆซึ่งเธอพยายามแสดงให้เห็นมาตลอดทางรถยังคงแล่นไปบนถนนขาเข้าเมืองหลวงจนมาจอดสนิทหน้าผับหรูอย่าง Be Behind By ร่างสูงกว่า180เซนติเมตรลงมายืนอวดความสง่าในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวพับแขนขึ้นเหนือข้อศอกกางเกงชิโนสีเทาเสื้อนอกที่ใส่อยู่แต่เดิมถูกถอดทิ้งไว้ในรถ ขาที่กำลังจะก้าวเข้าไปด้านในต้องชะงักด้วยเพราะมือถือในกระเป๋ากางเกงดังขึ้น มองหน้าจอแล้วอยากจะกรอกตาใส่ ครับ เจ้าคิน ทำไมไม่พาหนูแหวนไปนั่งฟังเพลงต่อแกจะรีบพาเขากลับไปส่งทำไมฮะ ไม่ดีเหรอครับป้าผมเป็นสุภาพบุรุษให้เกียรติลูกสาวเพื่อนป้านะ เอาดีๆก็ ขอบตาเธอคล้ำไปหน่อยครับ นี่ขนาดลงเมคอัพผมยังเห็นชัดเลย แล้วปลายจมูกเธอก็ บาน ยิ่งเวลาหัวเราะนะป้ายิ่งบานเข้าไปใหญ่ผมเห็นแล้วแบบนี่ขนลุก แขนก็แบบขนยาว ถ้ามาโดนตัวกันเนี่ยผมจะกระจี้แย่ไม่เอาอะป้า ทำไมแกจึงเรื่องมากขนาดนี้วะฮะ ต้นสายเสียงละอา นี่มันคนที่เท่าไหร่แล้ว แป๊บนะป้า เขาหันไปหาคนสนิทที่เพิ่งเดินออกมาเพื่อต้อนรับ เฮ้ยเขต คุณแหวนอะไรนี่คนที่เท่าไหร่ละ25ครับคุณคิน25ครับป้า พูดกอกกลับไปในสายไอ้คิน เจ้าสัวตะโกนลั่นเขารีบเอาหูโทรศัพท์ออกห่าง ก็ป้าถามผมกูประชด ลูกเวร สายตัดลงทันทีเขาลดมือลงมองแล้วยิ้มเยาะการได้ยียวนบุพการีมันคืออรรถรสหนึ่งของชีวิตลูกเช่นเขาอนาคินเหมสกุลหรือคุณคินชายหนุ่มโสดวัย38ทายาทคนเดียวของเจ้าสัวคมสันเหมสกุลกับนางอนงวดีเหมสกุลเจ้าของธุรกิจสินค้าอุปโภคขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศอย่างเหมกรุ๊ปจำกัดมหาชน ธุรกิจกว่า 200,000 ล้านที่คมสันปลุกปั้นก่อสร้างมากับมือตั้งแต่ตนยังอายุได้เพียง 22 น่าเสียดายที่ภรรยามีภาวะมดลูกอ่อนแอจึงทำให้มีบุตรยากอีกทั้งปฏิเสธการอุ้มบุญเพราะไม่ต้องการให้ใครมาอุ้มท้องลูกของตนเอง เจ้าสัวคมสันเป็นผู้ชายซื่อสัตย์มั่นคงต่อภรรยา ที่เป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันมาตั้งแต่ต้นเป็นเพียงเด็กรับจ้างขนผักและไก่ในตลาด เขาไม่คิดนอกกายนอกใจเธอ และไม่ว่าจะใช้เงินมากมายแค่ไหนทุกครั้งทารกล้วนหลุดและแท้งตามธรรมชาติจนอนงวดีแบกรับความเสียใจไม่ไหวอีกต่อไป คมสันจึงขอพยายามเป็นครั้งสุดท้าย และครั้งนี้ฟ้าคงมีตา จึงส่งทายาทที่แทบจะหมดหวังอย่างอนาคินมาให้ ทายาทคนพิเศษที่ทุกอย่างรอบตัวพิเศษตั้งแต่อยู่ในท้อง เมื่อถือกำเนิดเทวดาตัวน้อยช่างน่ารักน่าชัง ใครเห็นเป็นอดไม่ได้ที่จะขออุ้มขอหอม แต่อนงวดีกลับต้องปฏิเสธ มิใช่เธอหวงลูกหรืออย่างไร แต่เจ้าหนูน้อยไม่ชอบให้ใครมาโดนเนื้อโดนตัวเด็ดขาด ต่อให้เป็นญาติสนิทกันแค่ไหนก็ตามที มีเพียงมารดาพี่เลี้ยงอีก2 คน ส่วนบิดาหากทำงานตัวเหม็นกลับมาก็อด เจ้าหนูน้อยจะแผดเสียงร้องดังสนั่นลั่น น้ำหูน้ำตาท่วม ใบหน้าแดงจัดปานจะขาดใจ เมื่อโตมายังคงเป็นเช่นเดิม และมากขึ้นด้วยเด็กหนุ่มมีความเรื่องมากทุกอย่างรอบตัวต้องเป็นไปตามที่เขาวางเอาไว้ ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวเดิม เคยวางอยู่ตรงไหนองศาไหนต้องอยู่เช่นนั้น หนักข้อถึงขนาด บิดามารดาจะใช้น้ำยาซักเสื้อผ้ายี่ห้อไหนก็ช่าง แต่ถ้าเป็นอนาคิน เขาจะเป็นคนเลือกเอง เป็นเพราะเราเลี้ยงลูกดีเกินไปหรือเปล่าคะคุณ คินถึงได้เป็นแบบนี้ สิ่งรอบตัวตั้งแต่ลืมตาดูโลกของอนาคินคือดีที่สุด ไม่ต้องพูดถึงความลำบาก ทายาทเพียงคนเดียว เท้าได้แตะเดินบนพื้นปกติก็นับว่าบุญแล้ว เขาไม่ใช่คนขี้รำคาญ แต่ไม่ชอบอะไรที่น่ารำคาญตา รำคาญหู รำคาญใจ นับว่าโชคดีที่เติมโตมาในตระกูลเพียบพร้อม การอบรมจึงทำให้อนาคินรู้จักที่จะปฏิเสธ และเอาตัวรอดออกห่างจากสิ่งที่ตนเองเรียกว่าขยงได้อย่างแนบเนียน โดยเฉพาะกับผู้หญิงที่ไม่ใช่ ครอบครัวเราธุรกิจเรามีหน้ามีตา ถ้าต้องมีสะใภ้ก็อย่าให้มันต่างกันนัก ไม่ต้องห่วง เขาเรื่องมากและเลือกมากแน่ เจ้าสัวบอกลูกชายตั้งแต่เข้าวัยรุ่น จนตอนนี้อายุ 38 ความมากเรื่องในการเลือกสะใภ้ให้เจ้าสัวยังคงเส้นคงวา ไม่มีวี่แววว่าจะเจอง่ายๆ ยิ่งโตประสบการณ์ในชีวิตยิ่งมากขึ้น และถึงเวลาที่เขาต้องเตรียมตัวรับช่วงต่อจากบิดาเสียที อนาคินถูกจับให้ดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการใหญ่แห่งเหมกรุ๊ป กระนั้นเขายังเข้าบริษัทเพียงสัปดาห์ละ 2-3 หน เพราะอะไรนะหรือ ผมไม่ชอบหลายอย่างที่มันไม่เต็ม 100% เห็นแล้วขัดตา และเขาเข้าใจว่าเฮมกรุ๊ปดำเนินธุรกิจมาก่อนเขาปฏิสนธิด้วยซ้ำ การจะปรับเปลี่ยนคงยาก หากแต่เป็นงานที่ต้องผ่านตาอนาคิน ต้องมีคำว่า perfect เท่านั้น เพราะทำไม มันดีได้กว่านี้ ใช้เวลาเท่าไหร่บอกไม่ให้ชัด ผมรอได้ แต่ไม่ได้นานนะ เรื่องมาก ซ้ำยังใจร้อน โดนสาปแช่งไปเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วใครสน นอกจากไม่สน อนาคินยังรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนปกติ ใช่ เขาเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งที่เรียกว่า perfectionist มีเพียงคนสนิทที่รู้ใจเขาที่สุดอย่างเขตคามเท่านั้นที่สามารถทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่าย คุณตินกับคุณวินมาถึงแล้วครับ นั่งดื่มรออยู่ด้านในนะครับคุณคิน ยังมีเพื่อนสนิทอีกสองคน ที่แค่มองตาก็รู้ถึงความยาวของลำไส้กัน อย่างตริน สุริยรัตน์ทนายชื่อดังมาดเข้มดุดัน และปัชวิน พิรุธทักษ์ทายาทตระกูลผู้ดีเก่า เจ้าของกิจการก่อสร้างชื่อดัง ที่รับโครงการระดับบิ๊กของประเทศเท่านั้น อนาคินให้ความไว้ใจคนยาก ชีวิตนี้จึงมีเพื่อนสนิทเหลือเพียงหนุ่มวัยเดียวกันทั้งสองเท่านั้น เดิมทีเขาและปัชวินรู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม และมาสนิทกันตั้งแต่ช่วงเรียนมหาวิทยาลัยคณะเดียวกัน ปัชวินนิสัยเจ้าสำราญอารมณ์ดี และหลักแหลม พอจะรู้ว่าถ้าคบกับไอ้คนเรื่องมากอย่างอนาคินต้องทำเช่นไร พอได้สนิทก็ตัวติดกัน จนเมื่อครั้งหนึ่งสร้างวีรกรรมเรียกตีนในผับ จนเกือบเอาตัวไม่รอดถ้าไม่ได้ตริน ซึ่งในตอนนั้นเป็นเพียงเด็กเสิร์ฟในร้านมาช่วยเอาไว้ ตับม้ามยังใช้งานได้ดีเพราะความช่วยเหลือในครั้งนั้นแท้ๆ ตั้งแต่นั้นตรินจึงกลายมาเป็นสมาชิกอีกคนที่พากันร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกัน พวกเราแม่งความลับเยอะ ใครเลิกคบขอให้ไส้แม่งลงมากองที่ใคร ไส้เลื่อนใครมันอยากเป็นบ้าง อนาคินลั่นเอาไว้ในครั้งหนึ่งตอนที่เมาได้ที่ ความลับของกันและกันที่รู้แค่พวกเขาเท่านั้น นอกจากตำแหน่งรองประธานใหญ่ อนาคินยังมีธุรกิจส่วนตัวที่ทำเพราะความชอบ เขาเป็นประเภทชอบเห็นเงินเร็ว ชอบธุรกิจที่ท้าทาย และต้องเป็นธุรกิจสร้างความสุขจนคนต้องยอมจ่าย ผับหรูอย่าง Behind By และ Bar Host Born to Be จึงถือกำเนิดขึ้น บนอาคารขนาดใหญ่กว้างขวางกว่า 3 ชั้น โดย Behind By จะอยู่ในชั้น 1 ส่วน Born to Be จะอยู่ในชั้นที่ 2 และ 3 ธุรกิจนี้สร้างเม็ดเงินให้กับเขาอย่างมหาศาล ตั้งแต่ยังไม่ได้รับตำแหน่งรองประธานของเหมกรุ๊ปด้วยซ้ำ ทำไมวันนี้แมวเยอะวะ ทันทีที่ประตูกระจกอัตโนมัติเปิด สาวสวยพนักงานเสิร์ฟล้วนใส่ชุดแมวเหมียวแสนสวยน่ารักหลากหลายสี บนศีรษะคาดด้วยหูสามเหลี่ยม บั้นท้ายของกางเกงขาสั้นกุดยังมีหางยาวปุกปุยน่ารัก เอ้า ก็วันนี้วันที่8 สิงหาคมครับ คนฟังลดดวงตาแคบลงครุ่นคิด วันแมวโลกครับคุณคิน อนาคินเริ่มคุ้นขึ้นมาว่าเขตคามเคยแจ้งเรื่องการจัดแคมเปญนี้กับตนแล้ว และนอกจากเป็นคนสนิทของทายาทเจ้าสัว บุรุษคนเก่งยังโดนพ่วงงานหนักให้คือผู้จัดการของสถานบันเทิงแห่งนี้ เพียงแค่ปรากฏตัวในไฟสลัว ชายหนุ่มดังมีลำแสงเปล่งออกมาจากร่างสูงใหญ่ อีกทั้งความโดดเด่น smart ของอนาคิน ดึงสายตาให้นักท่องราตรีสาวต้องเหลียวมอง เขามิได้เปิดตัวเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ เพื่อปกป้องคนสวยยามค่ำคืน จะมาหาผลประโยชน์กับตน แค่ที่เจ้าสัวแนะนำให้รู้จักกับบางคนที่เจอกันตามงานเลี้ยง ก็เหนื่อยหน่ายจะปฏิเสธเต็มทน ส่วนที่รู้มักมีแค่พนักงานที่ทำงานมันนาน และยังโดนสั่งให้ปิดปากเงียบ เฮ้ย จ้องแมวร้านกูตาเป็นมันเลยนะพวกมึงอะว่าพางหย่อนตัวนั่งลงบนอาร์มแชร์ตัวใหญ่ ในวงเดียวกันกับเพื่อนที่ยกแก้วน้ำสีอัมพันขึ้นจิบ คอเขากับเสียงดนตรีสากลและเหล่าอาหารตาที่เดินหมุนไปมา ทั้งยังมีที่คอยบริการลินเหล้าส่งยิ้มหวานให้อยู่อีกสองนาง นี่กูเริ่มอยากเลี้ยงแมวละ <laughs> ปากดี เอาให้มันจริงสักคนเหรอมึงอะ ปัชวินค้อนใส่เพื่อนหนึ่งกูบก่อนสวนกลับ ด่ากู เดี๋ยวกูชักดาบฆ่าเหล้าแม่ง เคยจ่ายด้วย ตั้งแต่เปิดร้านไม่เคยให้พวกแม่งจ่ายสักบาท ทำบุญกับมันไว้เยอะๆ ชาติหน้าเผื่อไม่มีใครคบก็ยังมีมันสองคน อนาคินคิดการไกลไปถึงภพหน้า เป็นไงดินเนอร์ work ไหม หนุ่มขึมอย่างตรินถามขึ้นระหว่างส่งแก้วให้น้องแมวในชุดสกอตติชโฟลชงวิสกี้ให้เพิ่ม work หาเลย ขอบตาเขานะเว้ย แม่งดำกว่าสเต็กในจานกูอีก ขอบตา ปัชวินเล่าแทบพุ่งออกปาก เออ เฮ้ย ไอติน คนก่อนหน้าเนี้ย ที่ชื่อน้องอะไรวะ นกหนูหรือแม่งตัวอะไรสักอย่างวะ นีน่า ตินเค้นเสียงตอบ เออ นั่นอะไอ้คินมันไม่เอาเขาเพราะอะไรนะ ข้อศอกด้าน เชี่ย ข้อศอกหมามึงก็ไม่เอาเขาละ คนนี้ตาตูบตาค้ำมึงก็ไม่เอาเขาอีก ป๊ากับแม่มึงเนี่ย คงไม่ต้องอุ้มหลานแล้วกูว่าชาตินี้ไอ้คิน อนาคินเบะปาก หมุนแก้วในมือให้วิสกี้ได้รสชาติความเย็นกับน้ำแข็ง ตรินจึงถามขึ้น คิน ไอ้โรค perfectionist ของมึงเนี่ย หมอบอกไหมว่าต้องทำยังไง บอก แต่กูว่าแม่งไม่จำเป็นอะ รู้ตัวดีว่าตนเองมีความผิดปกติ แพทย์บอกให้เขาลดระดับการมองโลกว่าทุกอย่างต้อง 100% ให้เหลือสัก 50% เขาทำได้ และพยายามทำมาตลอด แต่ไม่ใช่ทั้งหมด โดยเฉพาะผู้หญิงที่ต้องมาร่วมเตียงเดียวกันไปจนแก่ตาย และที่ว่าไม่จำเป็นคือ เขาไม่จำเป็นต้องลดความเรื่องมากของตนเอง เพื่อไปรักผู้หญิงสักคน ในเมื่อสะใภ้ของเหมสกุลต้องดีที่สุด มันก็มาถูกทางแล้วหรือไม่จริง ไอ้โรคจิต ปัชวินกระแทกเสียงว่าให้ แต่กูหล่อรวยด้วย เหนื่อยจะเถียง ปัชวินจึงหันไปชมความสวยงามของบรรดาน้องแมวหลากหลายสายพันธุ์ที่เดินนวยนาดไปมาอวดร่างอรชร ของว่างที่สั่งไปเริ่มทยอยมาเสิร์ฟ น้องนางแมวเหมียวเมื่อมารวมตัวกันตรงนี้แทบกลายเป็นแมวหมู่มาลุมดูแลหนุ่มโสดที่ระดับความหล่อพระเอกเกาหลียังอาย เมื่อหมดหน้าที่พวกเธอจึงกลับไป แต่ยังมีหญิงสาวร่างละหงในชุดเสื้อสายเดี่ยวและกระโปรงสั้นปิดสะโพก เปิดหน้าท้องอวดหลาความขาวนวล ทั้งชุดของเธอฟูนุ่มด้วยขนสีขาว อีกทั้งหางยาวนุ่มดูน่าจับ ใบหน้าทรงไข่เล็กเรียว ประดับไปด้วยดวงตาเฉียว จมูกโด่งเล็กเชิดหลังกับปากกระจับชมพู เธอมิได้แต่งแต้มเครื่องสำอางให้มาก แต่นั่นแหละที่ทำให้แตกต่างจากทุกคน ผมหนายาว ถักเปียหลวมพาดมาบนไหล่ขวา ดุจเจ้าหญิงในเทพนิยาย และสิ่งที่ทำให้อนาคินแทบลืมหายใจคือ ผิวนวลละออทั่วทั้งตัวและเรียวขางาม ไม่มีตรงไหนที่ทำให้เขาอยากเมินสายตาหนี ไอ้คิน เพื่อนวินเรียก ตรินถึงกับมองตามสายตาของอนาคิน ยังคิดเองอยู่ในใจว่าเด็กคนนี้หน้าตาน่าเอ็นดูและโดดเด่นทีเดียว สมภารเอาจริงเหรอฮะ ได้ยินคำแซวจากทนายหนุ่ม ปัชวินจึงหันไปมองสาวน้อยที่กำลังเดินห่างจากโต๊ะตัวเองไปทุกที โห น้องแมวเปอร์เซียขาวจัด สงสัยไม่นุ่มน่าดูอ่ะ อนาคินเพียงนิ่ง ท่าทางขยัน กูเห็นน้องเขาเดินเสิร์ฟไม่หยุดเลย ขนาดคนพูดน้อยอย่างตรินยังอดชื่นชมเธอไม่ได้ มันแอบส่องเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ อนาคินคิด แต่เขาก็ยังนิ่ง น่ารักชิบ นี่ขนาดไม่ยิ้มนะเว้ย นี่มึงดูเอวมึงดูเอว โอ้โห บางซะ แม่ง เห็นแล้วปล่อยไปไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ย ไอ้คิน กูขอ เดี๋ยวกูมานะเว้ย อนาคินลุกพึบ ปากของเพื่อนสนิทยังอาค้างด้วยคำที่ยังพูดไม่จบ แล้วมองตามร่างสูงใหญ่ที่เดินปรี่ตรงไปหาคนสนิทบริเวณหน้าบาร์ จริง กูก็ว่าอย่างนั้น ปล่อยไปไม่ได้แล้ว เขาตอบเพื่อนรักในใจ พร้อมกับสับขายาวเดินแหวกหลบผู้คนในผับ ตาคมยังคงมองที่ร่างงามในชุดแมวเปอร์เซียน้อย My Little Persia คำนี้ก้องในหัวเหมาะกับเธอดี คุณคินมีอะไรหรือเปล่าครับ เขตคามเห็นท่าทีเจ้านายแปลกไปจึงรีบเดินเข้ามาหา ผู้หญิงคนนั้นน่ะพนักงานใหม่เหรอ มองตามสายตาและใบหน้าที่พยักพเยออ๋อ เป็นเด็กพาร์ทไทม์ครับ จะมาแค่ศุกร์กับเสาร์ แล้วก็วันที่แขกเยอะ เธอเสียมารยาทที่โต๊ะคุณคินเหรอครับ เปล่าอะ ปากตอบแต่ตายังจับที่วงหน้าน้อยไม่วาง เหมือนดวงตาโดนล็อกด้วยโปรแกรมให้มองแต่เธอ ในนาทีนั้นเองที่อีกฝ่ายหันมาประสานสายตาเข้าหาด้วยพอดี ในตาอันอ่อนโยนนิ่งไปอึดใจ ก่อนจะคลี่ยิ้มส่งให้กับเขา อนาคินตอบตัวเองไม่ถูกว่ากำลังรู้สึกเช่นไร รู้เพียงตอนนี้ในมือกำแน่น ห่วงหายใจประหนึ่งคนจมน้ำ และไม่มีใครฉุดเขาขึ้น ภายใต้เสียงเพลงกระหึ่มเข้าหู มันดับไปโดยที่ไม่ได้ยินสิ่งใด รอบกายผู้คนมากมายถูกสาปให้หายไปหมด หลงเหลือเพียงเขาและลิตเติ้ลเปอร์เซียตัวขาว นานเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เขาอยากดิ่งลงใต้มหาสมุทรที่มีเธอลงไปด้วย เดี๋ยวนะ นั่นเธอขยิบตาขวาส่งมาให้เหรอ แสนซนนิดๆ ตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว คนสนิทเริ่มอ่านเจ้านายออก เธอชื่อนิ้งครับ ชื่อเพราะเพลินหูเหลือเกิน คุณคินสนใจเหรอครับ เขตคามเริ่มเสียงไม่สู้ดี มองสลับไปมาระหว่างเด็กพาร์ทไทม์และชายตรงหน้า ท่าทางเจ้านายก็พอเป็นคำตอบ แต่คงไม่ได้แล้วนะครับ ทำไม อนาคินตวัดหน้าเข้ม ดวงตาก้าวกระด้างหันมาถาม เขตคามหน้าซีดเผือก แต่จำต้องกระซิบบอกสิ่งสำคัญของพนักงานหญิงพาร์ทไทม์ผู้เรอโฉมให้เจ้านายได้รู้ แม่ง บัดซบ สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับนิยายเสียงเรื่องคุณคินนี้นะคะ ตอนนี้มีวางจำหน่ายในแบบ E-book และ Audiobook แล้วนะคะ ที่ Meb Market ซึ่ง สำหรับ Audiobook นี้นะคะ จัดโปรนะคะ เหลือเพียง 199 บาทเท่านั้นนะคะ จากราคาปกติ 259 บาท ซึ่งเราจะจัดโปรนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่อยากฟังฉบับเต็มแบบไม่ตัดเลิฟซีน สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ ทางทีมงานจะนำลิงก์มาใส่เอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุน สวัสดีค่ะ